สวัสดีครับวันนี้มาพบกับน้องเสลียงครับ วันนี้ผมจะมาทำไข่ลอยไข่จมนะครับ อุปกรณ์ที่มีคือ น้ำครับ แก้วครับ ไข่ครับ เกลือครับทำเลยนะครับ ไข่จมครับ ไข่จมครับครับ มันลอยนิดนึงครับไอ้นั้น
ใส่อีกใส่น้ำอีกค่ะ มันไม่ได้ลอยค่ะลูก
อ่ะ
มันเป็นภาพลวงตา โอเคค่ะ ใส่อะไรคะ
ใส่ไข่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ที่น้องทะเลถือเขาเรียกว่าอะไรคะ
เกลือ
โอเคค่ะใส่เลยค่ะ
ใส่เกลือลงไป
อ่ะ แล้วก็คนก่อนนะคะ คนให้เรียบร้อย อ่ะ คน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 สักพักหนึ่งก่อน จะซูมให้ดูความหล่อของทะเลนะคะ
อืม
เห็นเกาๆอย่างนี้คือยังไม่อาบน้ำใช่ไหมคะ อ้าว ไหนคนยังไง คนยังไง โอเค ลองเลยค่ะ
ไข่ไข่เลย
ว้าวไข่ลอย
ไข่ จุ่ม
วิเศษมาก
เมื่อกี้ไข่จุ่มนี่คือไข่ลอย
ครับ
มันมีเลขมันนี่
ด้านไหนจมคะ ด้านไหนจม
นี่ครับ ไข่นี่จุ่มอันนี้ไข่นี่ลอย
ทำไมฝั่งนี้ถึงถึงลอยคะ พี่เลทำยังไงไหนช่วยบอกเพื่อนๆหน่อยค่ะ
ใส่เกลือลงไป
ใส่เกลือเท่าไหร่คะ กี่ช้อนคะเมื่อกี้
สองช้อนแล้วก็คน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 
สองช้อนโต๊ะอ๋อ แล้วก็คนคนคน แล้วฝั่งนี้ใส่เกลือไหมคะ
ไม่ใส่
ไม่ใส่ใช่ไหมคะ
แค่ใส่น้ำลงไปปุ๊บ เสร็จมันก็จม ใส่มันก็จม
อ๋อ อ๋อถ้าอยากให้ไข่ลอยเราก็ต้องใส่เกลือใช่ไหมคะ
อันนี้ใส่เกลือ อืม
ว้าว
ทำดูนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย